รายงานผลบั้งไฟบ้านคุ้ม วันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคม 2567 หงส์เหินทำเวลาได้ 409 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 320 วินาที ผ่าน น้องใบข้าวทำเวลาได้ 335 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 330 วินาที ผ่าน นายกสงยางบวกยันต์ประเทศไทย ทำเวลาได้ 170 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 330 วินาที ไม่ผ่าน เพชรสุพรรณทำเวลาได้ 90 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ไม่ผ่าน กุ้งเจริญทรัพย์ทำเวลาได้ 310 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 335 วินาที ไม่ผ่าน เก้าโพธิ์แดงทำเวลาได้ 55 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 325 ถึง 360 วินาที ไม่ผ่าน ก้องฟ้าทำเวลาได้ 315 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 ถึง 330 วินาที เจ้า เกแดหนึ่งบวกไพศาลเบิกฟ้าทำเวลาได้ 350 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 320 วินาที ผ่าน ท้าวผาแดงทำเวลาได้ 145 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 340 วินาที ไม่ผ่าน อ่างศิลาทำเวลาได้ 440 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 345 วินาที ผ่าน ปอประกาศิตทำเวลาได้ 160 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 ถึง 340 วินาที ไม่ผ่าน เก้าเจริญฟาร์มทำเวลาได้ 417 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ผ่าน ลูกชายหล้าทำเวลาได้ 415 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 340 ถึง 380 วินาที ผ่าน ทำลุ้นทำเวลาได้ 405 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 320 วินาที ผ่าน ไผ่ดำทำเวลาได้ 413 วินาที ราคาชั่งไม่มี เพชรโพนขวาวทำเวลาได้ 425 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 340 วินาที ผ่าน โชคสมพรทำเวลาได้ 400 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 325 ถึง 350 วินาที ผ่าน หำแหล่ทำเวลาได้ 315 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 335 ถึง 370 วินาที ไม่ผ่าน ส.พรพิมลทำเวลาได้ 405 วินาที ราคาชั่งไม่มี จันดีเบิกฟ้าทำเวลาได้ 335 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 335 ถึง 375 วินาที เจ้า วุฒิชัยเบิกฟ้าทำเวลาได้ 360 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 320 ถึง 330 วินาที ผ่าน แกแดสองบวกอรไทยเบิกฟ้าทำเวลาได้ 350 วินาที ราคาช่าง 300 ถึง 320 วินาที ผ่าน เฮียนองสั่งลุยทำเวลาได้ 290 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 300 ถึง 320 วินาที ไม่ผ่าน ชัยชนะเบิกฟ้าทำเวลาได้ 355 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 310 ถึง 340 วินาที ผ่าน โกวิทเบิกฟ้าทำเวลาได้ 445 วินาที ราคาช่าง 320 ราคาเดียว ผ่าน เจ๊นงไก่สดทำเวลาได้ 265 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 300 ถึง 320 วินาที ไม่ผ่าน จอเจริญสุขทำเวลาได้ 435 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 320 ถึง 340 วินาที ผ่าน ชัยประสิทธิ์ทำเวลาได้ 345 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 300 ถึง 330 วินาที ผ่าน พรพระแก้วทำเวลาได้ 165 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 280 ถึง 320 วินาที ไม่ผ่าน